สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทายิกาสุธงษา ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขนะคะ เป็นนจพพาทัวร์ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำองค์กรก่อนนะคะ ชื่อรพสตบ้านห้วยผักเน่านะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลลาดข้าง อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย โดยเป็นรพสตขนาดเล็กนะคะ ให้บริการในด้านการส่งเสริม การป้องกัน การรักษา แล้วก็การฟื้นฟูประชาชนในพื้นที่ค่ะ ค่ะ มีจำนวนเจ้าหน้าที่ทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ แล้วก็รับผิดชอบทั้งหมด หก หมู่บ้านค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคมไซกาสวัสดิ์อายุ สามสิบแปด ปี พิการทางสื่อสารและตำแหน่งพนักงานทั่วไป หน้าที่ตัดกิ่งไม้และดูแลทำความสะอาดสถานีอนามัยครับ ครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมยังไม่ได้ทำงาน ผมต้องออกไปรับจ้าง เพื่อเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อแม่ น้องสาว ถ้าไม่มีคนจ้างก็ไม่มีรายได้ครับ หลังจากผมได้งานทำให้ผมมีรายได้ที่มั่นคงขึ้น และเอาไปใช้จ่ายในครอบครัว ซื้อข้าวของใช้ต่างๆ และส่วนหนึ่งผมมีเงินเก็บออมไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น สุขภาพเวลาทำงานผมไปออกกำลังกายไปด้วยอาทิตย์ละสองครั้งครับ
ค่ะ ในส่วนของภารภารกิจหลักของคนพิการนะคะ ก็คือจะมีหลายด้านได้ด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือด้านการให้บริการ ผู้พิการก็สามารถจะแนะนำคนไข้นะคะ ในการเสียบตู้คีออสแล้วก็การชั่งน้ำหนัก การวัดความดันนะคะ อันนี้ก็คือช่วยให้ลดภาระการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ สองก็คืองานภูมิสถาปัตย์หรือว่างานสวนนะคะ อันนี้ผู้พิการสามารถแบบรับผิดชอบงานนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นรดน้ำต้นไม้ตัดตกแต่งแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ แล้วก็การถอนหญ้าการพรวนดินค่ะ แล้วก็จะมีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ อย่างเช่น งานซ่อมบำรุงนะคะ แบบท่ออุดตันหรือว่าท่อชำรุด อันนี้คนพิการก็สามารถทำได้ แล้วก็งานจัดสถานที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ ค่ะ ภาพรวมของ การที่มีคนพิการก่อนที่จะเข้ามาทำงานนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่นะคะทำงานเองเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานให้บริการ อย่างเช่น การชั่งน้ำหนักการวัดส่วนสูงนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จะทำเองทั้งหมด แต่ว่าตั้งแต่มีคนพิการเข้ามาก็คือคนพิการสามารถแนะนำให้คนไข้ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง แล้วก็เสียบตู้คีออสได้นะคะ อันนี้ก็คือช่วยแบ่งเบาการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้มากๆเลยค่ะ อีกทั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานภูมิสถาปัตย์หรือว่างานสวน คนพิการก็คือสามารถรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถนะคะ หรือว่าเมื่อก่อนนะคะ อย่างเช่นแบบงานตัดหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องให้อสมมาช่วย เพราะว่าในที่ทำงานก็คือมีแต่ผู้หญิงนะคะ ตั้งแต่มีคนพิการเข้ามาก็คือ อันนี้ช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ อันนี้ทำให้สถานที่นะคะ สะอาดสวยงามทำให้ผู้ที่เข้ามารับบริการนะคะ ชมนะคะทำให้ผู้เข้ามารับบริการอยากเข้ามารับบริการค่ะ ค่ะ ภาพรวมของการที่มีคนพิการก่อนที่จะเข้ามาทำงานนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่นะคะทำงานเองเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานให้บริการ อย่างเช่น การชั่งน้ำหนักการวัดส่วนสูงนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จะทำเองทั้งหมด แต่ว่าตั้งแต่มีคนพิการเข้ามาก็คือคนพิการสามารถแนะนำให้คนไข้ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง แล้วก็เสียบตู้คีออสได้นะคะ อันนี้ก็คือช่วยแบ่งเบาการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้มากๆเลยค่ะ อีกทั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานภูมิสถาปัตย์หรือว่างานสวน คนพิการก็คือสามารถรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถนะคะ หรือว่าเมื่อก่อนนะคะ อย่างเช่นแบบงานตัดหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องให้อสมมาช่วย เพราะว่าในที่ทำงานก็คือมีแต่ผู้หญิงนะคะ ตั้งแต่มีคนพิการเข้ามาก็คือ อันนี้ช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ อันนี้ทำให้สถานที่นะคะ สะอาดสวยงามทำให้ผู้ที่เข้ามารับบริการนะคะ ชมนะคะทำให้ผู้เข้ามารับบริการอยากเข้ามารับบริการค่ะ ค่ะรพสตห้วยผักเน่าก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเออร์โกประกันภัยประเทศไทยจำกัดที่จ้างคนพิการเข้ามาทำงานทำให้ช่วยลดภาระการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็อีกทั้งรพสตนะคะ ไม่ต้องจ้างบุคคลภายนอกเข้ามาทำงานทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็อีกทั้งยังทำให้สถานที่ของอนามัยนะคะ สะอาดน่าอยู่สวยงามทำให้ผู้เข้ามารับบริการชื่นชมค่ะ
ครับ ขอบคุณบริษัทเออร์โกประกันภัยประเทศไทยจำกัดที่ให้โอกาสคนพิการ อย่างผมที่ไม่มีโอกาสได้มีงานทำทำให้ มีงานทำเลี้ยงดูครอบครัว มีเงินเก็บใช้จ่ายยามจำเป็น ผมต้องขอบคุณบริษัทครับ